ด้วยความเสียดาย มะกรูดได้มาเยอะมากแล้วก็ถูกด้วย เราเอาผิวมะกรูดไปทำยา เอาผิวมะกรูดไปทำสปาเท้า เอาผิวมะกรูดไปทำเกี่ยวกับพวกยาดมนะคะ ตอนนี้เราก็เสียดายเนื้อมะกรูดหรือลูกมะกรูดใช่ไหมคะ เราก็จะทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองถนอมมือด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมจากกลิ่นมะกรูดแล้วเราก็ใช้ว่านสาวหลงแล้วก็แต่งสีด้วย อัญชันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่เขาเขาเย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากวนน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองนะคะ ประหยัดด้วยใช้ได้นานมากถนอมมือด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง
เอาละค่ะ หลังจากที่เราต้มจนเดือด แล้วก็เรามากรองนะคะ แล้วทิ้งให้น้ำสมุนไพรเย็นสนิทแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะได้สีออกสีม่วงใช่ไหมคะ เป็นสีจากอัญชันนะคะ แต่กลิ่นเขาจะหอมนะคะ หอมทั้งจากมะกรูดแล้วก็หอมจากว่านสาวหลงนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะนำมาผสมกับการทำน้ำยาล้างจานนะคะ เราก็จะมีตัวขจัดคราบนะคะ แล้วก็ตัว เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ ตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวทำชำระล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนะคะ เกลือในครัวเรือนก็ได้นะคะ แล้ววันนี้เราจะมีอีกตัวหนึ่งพิเศษนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหมักจากมะเฟืองแบบเปรี้ยวๆอะค่ะนะคะ อันนี้เรามาหมักแล้วเรากรองออกมาใสมากนะคะ วันนี้เราก็จะใส่ลงไปน้ำยาล้างจานด้วย เพราะว่ามันจะเพิ่มความสะอาดมากกว่านี้นะคะ ดูขั้นตอนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกวน ตอนนี้เราก็ใส่ตัวสารชำระล้างนะคะ เอ็ม เจ็ดสิบ กับขจัดคราบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยเกลือหรือผงข้นนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวนี้เราก็เอามาผสมกันแล้วก็กวนให้เป็นเนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อครีมขาวๆข้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวน้ำที่เป็นสารสกัดของมะเฟืองนะคะ เราก็จะผสมลงไปในน้ำของอัญชันไปเลยนะคะ อัญชันมะกรูดมะเฟือง แล้วก็ว่านสาวหลงอ่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ นะคะ เราจะค่อยๆเติมน้ำจนครบนะคะ สีก็จะสวยมากเลยค่ะ กลิ่นหอมด้วยค่ะ อ้าว ตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่ เด็กๆก็กวนได้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็สอนให้เขากวนได้ แล้วเขาก็อยากได้กลิ่น เราก็แต่งกลิ่นให้เขาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะไม่ต้องใช้กลิ่นก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ช่วงวันหยุดเด็กๆก็สามารถทำได้กวนได้ กวนได้ กวนยากไหมคะ ฮะ ไม่ยาก เมื่อยมือไหม ไม่เมื่อยใช่ไหม สีสวยไหมคะ เห็นไหมคะ สีก็สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ เด็กเขาบอกมือเดียวก็ได้ค่ะ โอ้โห ความสามารถพิเศษของเด็กค่ะ ห้าขวบค่ะ